ตอนนี้ก็กำลังอั่นออกแต่ป่าเนาะ
น้าทน สมองเนาะคือสมองเนาะ
กำลังออกแต่ป่า
เอาก็นั่งหัวสมอง
เบิ่งน้องธงเอามาให้เบิ่งดู
หัวสมอง
หัวสมอง น้องธง <laughs> หัวสมองเนาะอันนี้เนาะ <laughs> สาวแสงก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เขาก็เป็นแบบ หาไปห่มบดีแต่เจ้าว่า
อันนี้ว่า
พานั่นนะให้มันเป็นจวยหรือไปเผาไผ่เลยเอามาอันน่ะใส่
บ่ นี่เนาะ
ใส่หูทวารเฮา
สะดวงเพิ่นว่าอั่นดีฤทธิ์สีดวงเนาะนี่
ชาวดวงก็ได้ยินเขาว่าเห็นใน ติ๊กต็อก เขาจะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแสงแฟมิลี่เนาะโดย มื้อนี้สาวแสงก็เข้ามาในป่าเนาะเข้ามาในป่ามาเบิ่งอั่น น้องธงกับป้านางเพิ่นตัดฟืนเนาะน้องธงเพิ่นก็ตัดไปแล้วแล้วตอนนี้สาวแสงสิไปเบิ่งป้านางเนาะทุกคนเนาะเบิ่งแม่นี่เข้ามาในป่านี่ยุงกัดเนาะ ยุงกัดสาวแสงนี่อยู่อยู่แขนนี่ก็มีเนาะนี่อยู่แขนนี่ก็มีแล้วก็อยู่นี่อยู่นี่เนาะอยู่หน้า โดย ตอนนี้สาวแสงก็สิพาอั่นหมู่เพื่อนเข้าไปเบิ่งอั่นป้านางเพิ่นเนาะที่เพิ่นตัดฟืนอยู่ในป่าไปรับชมนำกันเลยเด้อ โดย ตอนนี้ทางป้านางเพิ่นก็กำลังเอาฟืนออกมาแต่ในป่าเนาะ สบายดีป้านาง
โดยสบายดี
โดย <laughs> มื้อนี้ได้หลายกล่องแล้วบ่เจ้า
ยายอยู่ในป่าผู้ว่าท่านได้ถอนออกมา
โดย อันเอาออกมาจังซี่แล้วเอารถไถมาเอาวะหรือ
แม่นก็เอารถไถ
หรือว่าเอาล้อ
เอารถไถมาถอยเอามัน
รถไถเนาะ
ตัดทอดตัดย้ายไว้อยู่ในป่า
เพื่อสิได้เป็นไม้ลำหนึ่งบ่ได้ง่ายเนาะป้า เมื่อกี้อันตัดซอยน้องธงกับป้า จนเมื่อยเลยเนาะ
ตัดแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่เนาะอยู่ในป่านี่ก็ ขนาดว่าเอาอยู่คู่มือก็ยังหกอยู่เนาะ <laughs> เปลี่ยนเอาบ่บางเทื่อเอาเอาส้นนี่หมดแล้วก็ไปฟากนั่นสิวะ เพิ่นจะย้ายจุดไปเอาเนาะ สะดวกกับน้องธงเพิ่นก็ออกไปก่อนละตอนนี้ เนาะอยู่ทางในนี่ก็ยัง ยังหนาอยู่เนาะต้นไม้ ตัดเอาเป็นเครือบ่โอ้เข้ามานี่ก็มีหัวเนาะแปลว่าดินนี่มีเจ้าของ เข้ามาทางในนี่เพิ่น
ตัดย้ายไปที่แหละไม่ใช่เข้า
ยายแล้วก็คอยเก็บออกไปเนาะเอาไปโฮมไว้จุดหนึ่งจุดเดียวแล้วก็เอารถไถมาเอา เมื่อกี้นี่เจ้าเจ้าตัดอยู่บนนี่บ่
โดย ตัดอีกแล้ว ไม่อันนั้นได้ไหม คอนนะ ไม่แบบอันอยู่ในหนาเทียงละ
บ่ เนาะป้าเพิ่น
โอ้ยายไปคุณ
เพิ่นก็ตัดเป็นเป็นเครือเนาะ ไม้ที่เป็นเครือเอาไปเฮ็ดถ่าน
แล้วก็พอแบกก็แบกน้ำแน่แล้วก็แล้วก็ตัดอีกเสมอยแล้วก็ตัด
เซาเมื่อยแล้วก็ตัดอีก
เดี๋ยว
เพื่อสิได้กองหนึ่งก็หลายมื้อเติบเนาะป้า
หลายมือเลย จะได้รถไถหนึ่งก็ แค่นั้น ลูกซอยก็ได้อยู่มือละรถไถ
บ่เอาคำสุกค่ะบ่
โดย มื้อนี้เพิ่นว่าไปตัดไม้ให้แม่เฒ่า
แม่เฒ่าน้องธงนะ
แม่ แม่เฒ่าน้องทงบัดบ่มีคืน
เนาะ
สิละเอาออกทีละโดดช่องโดด
ก็
เมื่อยแล้วก็นั่งพันพื้นนะ
เมื่อยแล้วก็พัก <laughs>
เมื่อยแล้วก็นั่งพันพื้น
เพื่อสิได้เนาะเมื่อกี้สาวแสงก็ลองแล้วลองอันลองช่วยน้องธงป้าเพื่อสิได้ฟืนลำหนึ่งนี่บ่ได้ง่ายเนาะ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
โดย ตอนนี้ก็ ย่างออกไปเนาะป้านางเพิ่นออกไปก่อนละ เพื่อสิได้ฟืนไปเผาถ่านเนาะ ก็ ยากเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือในป่า สาวแสงก็
ออกครับไป
เคยเข้ามาเทื่อหนึ่งเนาะกับสะดวงค่ะบ่ได้เคยเข้ามาลึกปานนี้เนาะ
แต่อ่า
โดย
เวลาไปจะให้ป้าแบกซอยได้ของเจ้าของ
เจ้าอันบ่แบกซอยป้าแล้วบ่
สบายดี
สบายดีอีกครั้ง
ไม่แบกซอยแล้วเจ้าหน่อยก็มีหลอก
<laughs>
เจ้าสิต่อที่คลิปนำบ่
ของเจ้าของ
ไปไป
เจ้าสิต่อที่คลิปนำบ่
บ่คนละอันเฮ็ดคนละอัน ให้มันได้สองอัน
ของพ่อแห้งกับเต็กยายขัวป่า
ย้ายไปไว้เดี๋ยวแบกไปเดียว
เอารถไถเข้ามาเอาบ่ไปแล้วแล้วกองกองไว้
อ๋อกินไปนี่ครับ
เพื่อสิได้อั่น เพื่อสิได้อั่น <laughs>
น่ะคันดึงออก
เพื่อสิได้ฟืนลำหนึ่งเนาะ บ่ได้แม่นง่าย บัดนี้เป่าหนึ่งนี่ก็หลายลำเติบเดะเนาะ
หลายเติบนะ
หลายแล้วกะเมื่อยกะยางจะกันกับข้าวเมื่อยนะเฮากะพักเนาะแล้วเอาหรือว่าเอาตัววันใหญ่ๆก็
ตัดบ่หรือว่าสิอันนั้นนี่ บ่
เลือกหาตัวบ่มีน้ำ
เออ
ตัวมีน้ำก็เจ้า
เออเจ้าว่าได้
เออเจ้าเบะเจ้าตัดน้ำเนาะ
เออ
เอาไปแบกตัวบ่มีน้ำเออ
เออก็แบกช่วยป้าแหน่ ช่วยกันเนาะสำหรับอยู่เตาถ่านเจ้าช่วยข้อย ข้อยช่วยเจ้า
นักเติบได้เฮ้ย รับเลยค่ะค่ะ
โอ้ย เบาๆ
เห็นว่าเอาอีแม่จ้ะน้ำเบา
ไปยากแล้วไม่พด
<laughs>
ฮะน้ำเบาแล้วเอาอีแม่
ไม่คือได้ได้อยู่
จ้ะ
ทางก็บ่งามปานใดนะ
อืม
ยังก็
ทางก็บ่งามปานใด เอา
อะ
แบกหลายแล้ว
ป้านางเราลึงแล้วมึงดูเราเอาอันสามสี่ท่อนพุ่นน้องธงเอาท่อนเดียว
ป้าว่าป้าทางเลยได้แต่หนทางแต่ว่ามันเป็น
โอ้น้ำเกาะหน้าผากให้
<laughs>
เสียสมเลยเจ้ย
เสียโสมยังบ่พอสิซื้อโสมเพิ่ม
เสียสมใช่เลยเสียตาดิสิ เดี๋ยวเขาก็จะขิมเนี่ยใส่เลยเลยมันจะผ่า
แล้วจั่งมาซอกใหม่
เมื่อยแล้วก็นั่งหอมได้ว่าแบบนั้นพระดำพอดีเลย
เนาะเพื่อสิได้อั่นไม้เบิ่งเราเลื่อยเมื่อกี้ป๊าเพื่อเพิ่นสิขาดก็บ่ได้ง่าย
เจ้าของมันต้องแบกหลาย
เออว่าไป ธรรมดาแล้วคุณขนมแล้วแบกหลาย
แม่น ธรรมดาน้องธงก็ช่วยป้าแหล้ว
มาเปลี่ยนกัน
เฮ้ยมันจะฮอดแล้ว มันจะฮอดแล้วอยู่พ่อว่ามันใช่
<laughs>
ห่างห่างขนาดต้นเดียวก็แค่สายแค่ขัวอยู่ ออกไปทางหมดได้ดี อันนี้แค่แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ก็ว่าน้ำแจ่วนี่พอแห้งแล้วเนาะ
<laughs>
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ก็ได้กองใหญ่เติบแล้วเนาะ อันนี้นี่ว่ามื้อนี้ว่ะเฉพาะมื้อนี้ว่ะป้าของเจ้านี่
โดย
นี่ฉันก็เช็ดเบิดเลยเครือนี่พนังเฮ็ด
บ่ บ่ก็ยังว่าขนาดว่าเอาอยู่ก็ยังมีให้แสดงว่าไม้เพิ่นก็ขึ้นอยู่ตลอดหั้นนะ
เห็นมันเป็นใหม่ๆป้า
เนาะ
มันเป็นไม้อยู่เครือเก่าๆเลยเครือน้อย
ไปเอามานี่ละกะเมื่อกลับ ทำ
เอาอีกรอบหนึ่ง
โดย
ๆไปเมื่อสิไปหาเด็กน้อย
ยังโมงแหละ
เดี๋ยวนี้ว่ะสี่โมงยัง เราก็สิไปรับลูกคือกัน
นี่แหละ ดีแล้วก็จะเลิกโรงเรียนเนาะ
แม่น น้องธงก็สิไปหาน้องลาน้อยกับน้องลิน น้องลินก็ยังเฮียนอยู่หั่นล่ะวะอยู่บ่อนเดียวกันกับลาน้อย
ต่างไปหาหน่อย
นี่มื้ออื่นนี่ก็ลงแล้วเสื้อจน
ป้าเรามักไม้เป็นเครือบ่มักไม้เป็นต้น
มันเมื่อยคักเมื่อยลงทุน
ไม้เป็นต้นมันใช้แฮงหลายกว่าเนาะ เบิ่งเลื่อยเมื่อกี้เพื่อสิขาดป๊าดหักของป้านางอันว่าแม่นของป้าบ่นเด้อ เตาเพิ่นหั้นมีแต่ไม้บักใหญ่บักใหญ่
ไม่เพิ่นซื้อได้ฮะ
ซื้อนำหานำเนาะ
เนี่ยนี่เด้
เราหาเกาเครือคือเก่าแล้วเราหาก็ได้
บ่
บ่แล้วก็คือเห็นว่าทางเขาทางสวน
คันเรา อันนี้มันไม้อิหยังซะอันนี้นะธงใหญ่ๆนี่
ไหน
ต้นใหญ่ๆทางหน้าเจ้านะป้า
บ่แม่นกกแต่บ่
กกแต้
ดูหนังลูกก็ไปเบิ่งไป
บ่เห็นเนาะใบก็ได้บ่ใบมุนๆหนึ่งเดะบ่แม่นติกกแต้
ปลายมันหักบ่เห็นดอก
คันแบบนี้ต้องใช้จักรปาดเนาะ <laughs> ใหญ่เกิน
เกิดมาเอามาแล้ว
ใช่ว่า ว่านอนเอาหลาย คนหนุ่มเอาหน่อยอีก
<laughs>
ยังไงยังไงเอฟซีว่าจิ
ตัวอันเพิ่นอ้อมรั้วไว้นี่มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะเพิ่นบ่ให้คนเข้าไปเอา
เพิ่มอีกก่อนอะไรไง
เออบ่ได้ว่าได้ท
ซอยถึงๆกัน
งซอยป้าป้าก็ซอยป้าป้าก็ดีใจแล้ว
ซอยๆกัน
เอาหลายแบบที่นักโทษ
เอาหน่อยก็มันไปสะดวกเพราะว่าเอาหลายมันก็
ขนาดฉันนี่ป้าก็บ่ไปไปบ่ได้แล้ว
เมื่อยแล้วเนาะ
บ่ บ่หนทาง
เด้ยังเครือหลายอยู่เด้ป้า เจ้าเขาไปเอาทางในก่อนเจ้าบ่เอาทางนอกนี่ลงก่อน <laughs>
ตัดตัดมาแต่ทั้งคุณเลยแล้วก็มันนี่ก็
โอ้มาย่างมาแต่ทางนั้น
แม่ ตัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันนี่ทางนี้มันใกล้ทางใช่ไหมก็
ตัดอ้อมอ้อมไปอ้อมมาเนาะ
แบก
ตัดลัดไปลัดมา
ทางนี้มันใกล้ทางเลย
เป็นอะไร
เป็นอะไรก็
รู้สึกสบายดีบ่
รู้สึกว่าบ่สบายดีปานใด
จะพาไปเมื่อย
<laughs> เมื่อยเนาะ ขนาดอันซาแสงเลื่อยเมื่อกี้สองท่อนเนาะยังเมื่อยช่วยน้องธงหันอันนี้ทั้งทั้งเลื่อยทั้งหามออกไปทั้ง
ลูกน้ำปลามันเนี่ยน้ำเต็ม
เอาไปบ่นี่คอยสิถือไปให้นี่
แล้วมืออื่นก็เข้ามา
โอ้
น้ำมันยังเต็มอยู่ดิ
โอ้แต่ละเทื่อเอามาคันแม่นน้ำอยู่ในนี่มีฝาอัดไว้แม่นของซุมเจ้าเอาเข้ามาเนาะ เพิ่นเอาเข้ามากินเนาะ
มาทางบ่าทางนี้บัดนี้ ทำได้ นางเอ้ย แต่ว่าทางสะดวกเลยสิบลำยังได้ ไปเกินไป
<laughs> คือเด้ เอาสิบลำพุ่น
สิบลำน้อยได้สิบลำใหญ่ก็บ่ไหวคือกันแล้ว
โอ้ตายตายตายเกาะเกาะเออ อันต่อต่อแถวนี้นี่ก็แม่นซุมเจ้ามาตัดบ่นี่
แม่กันคนอื่นตัด
ตัด
มีหลายคนเด้
ตัดนำกันเนาะ อันเป็นต่ออยู่นี่
นะป้าตัดก่อน
ก็ย้ายไปเนาะ ปีหน้าก็เกี่ยวมาใหม่แบบซี้หวะ เกี่ยวไปเกี่ยวมามันก็บ่หมดจักเทื่อเนาะ
ล้ำไปล้ำมาแล้ว
เนาะ เบื้องนี้หมดแล้วก็ไปเบื้องนั้น
ไปเรียบร้อย
เบื้องนั้นหมดแล้วก็มาเบื้องนี้
เมื่อมันทาง
กลับบ้านเอ้ามาเลย
ไป กลับบ้านแล้วได้บัดนี้น่ะเนาะ
เหนื่อยไหมมันบ่ได้ง่ายเด้อจ้า
แม่น ข้อยก็ลองแล้ว ลองสองบาทสามบาท
แถวเลื่อยนะบ่ดีนะก็พอแห้งอีกแล้วก็
ให้ข้อยเข้ามานี่ข้อยก็บ่รู้จักทางออกแล้วนี่ <laughs>
อันนี้ปะนางเริ่มทำน้ำปลาแล้วเนาะปะนาง
อันนี้ เพิ่นลึงแล้วเดะ
วิ่งแล้วจะรุดกับบ่กล้าวันนี้ผู้เดียวก็ไปได้
เราเข้ามาอยู่ในนี่เราบ่ได้รู้จักทางออกทางเข้าเดะ
เสียน้องพงบ่มาป้าก็เข้ามาผู้เดียว
อันนี้ไม้หยังนี่
เสียน้องพงจะไปส่งน้องส่งหนู
ไม่แพ้แต่ตัวนี้นะเรือไป
ไม่ค่อยอันนี้ละ
เรือไปเห็นมันนอน
เราก็ เราก็เกี่ยมเอาให้มันได้ ได้ฮอดรถแล้วสิเอารถไถเข้ามาเอา
ไปทางนี้
ไปทางใด อ่า บ่ บ่รู้ทางนี่ก็ออกบ่ได้เดะนี่
เส้นทางเนี่ยต่อกันเบิดนะจริง
ต่อก็บ่กล้า เข้าไปเข้าไปเพิ่นหลงไปอยู่ทางใดก็เกี่ยวไปเกี่ยวมากลับถึกบ่อนเก่าอีก
ๆเด้มองนี่ก็ได้อยู่นั่นกันนะ
อันนี้บ่แม่นบ่อนเรามาเอานะบ่ดวง สุ่มหน่อไม้นะแล้วออกไปซอดบ่อนเบื้องนั้นบ่ ก็จื่ออยู่เนาะว่าเคยเข้ามากับสะดวงเทื่อหนึ่ง เราเข้ามาตอนนั้นเด้ป้า ตอนนั้นช่วงหน่อไม้หั้นเด้
ห้างมันแดงมันใหญ่เติบนะ
มันขึ้นในไข่ล่ะ
น้องธงมาหางมดแดง
อ้าวมากอกต้นนี้
หากบ่รู้ว่าในกล้องนี่เห็นบ่เนาะ เบิ่งดูลองซูมเบิ่งดู
ด้วยมากอกต้นนี้รกๆกระทงเออเอาโลด
เห็นไหม
บ่ บ่เห็น ในกล้องนี่เบิ่งบ่เห็น
ก็ห้างใหญ่เติบแล้วนะ
นี่มะกอกกระโดดบก
นี่มันก่อนนี่โอ้
ป้า บ่รู้ว่าสิเห็นบ่เนาะ เบิ่งสิลองซูม
มาทางนี้
สิลองซูมให้อันนั้นเบิ่ง
นี่ทางนี้เห็น
ก็กำลังเป็นดอกก็มีผุนต้นหน่อยเห็นบ่
เกือบไหม้ทิดเกือบไหม้ดิดตา
หมากกอกบ่
มันบ่แม่น
หึ
กกกไม้เปื่อยก็เป็นดอกคือกัน
เห็นบ่ หาเห็นบ่
บ่รู้ว่าสิเห็นบ่เนาะ
จ้า มันบ่ได้ตกเนาะ
อันนี้ก็คือกกมะกอกเนาะ
ก็เห็นอยู่เด้เป็นพวง
ดกคักแท้
บ่ซูมก่อนเนาะ
เป็นพวงอยู่
โอ้ โอเค เห็นอยู่เนาะ
บ่มีคนซื้อไปขายบ่ตัดลง
ตัดแล้วแหม มันก็ได้ขายหั้นแหละ ก็เจ้าขายก็เตาะหนึ่งห้าพันหั้นนับหน่วยก็ได้
โอ้ ย
ห้าพันใช่สองพัน
บ
ไปบัก่ ไปบักเบิดมันก็แห้งมันสิบ่ได้กินมื้อหน้า
หรือว่ามันลายโกปะปะ
โดย
มันสิสูญพันธุ์แล้ว
ตอนนี้ก็กำลังย่างออกเมือเนาะทุกคนเนาะ
ออกแล้วบ่ทันเอิ้นลูก
โดย ตอนนี้ก็กำลังอั่นออกแต่ป่าเนาะ
น้าเธอหัวสมองเนาะคือสมองเนาะ
กำลังออกแต่ป่า
เอาก็นั่งหัวสมอง
เบิ่งน้องธงเอามาให้เบิ่งดู
หัวสมอง
หัวสมอง น้องธง <laughs> หัวสมองเนาะอันนี้เนาะ <laughs> สะแสงก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เขาก็เป็นแบบ หาไปห่มบ่ดีพระเจ้าว่า
อันนี้ว่า
พานั่นน่ะให้มันเป็นจวยเลยไปเผาไผ่เลยเอามาอันน่ะใส่อัน
บ่ นี่เนาะ
ใส่หูทวารเฮา
สะดวงเพิ่นว่าอั่นดีฤทธิ์สีดวงเนาะนี่
ชาวดวงก็ได้ยินเขาว่าเห็นใน ติ๊กต็อก เขาจะเอาลงนะ
โดย ตอนนี้ก็ออกมาแต่ป่าแล้วเนาะสะแสงก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะโดย ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เด้อเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะช่องสาวแสงแล้วก็ช่องของสาวดวงเนาะโดย
ชาวดวงแฟนเพจเนาะ
โดย <laughs> โดย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนโดยสบายดี
รถมันก็เลยไม่ได้